สวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาพบมาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมล่ะเนาะ
เป็นจังไดพ่อใหญ่มื้อนี้คือมาค่ำแท้
เมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำมานอน
อืมหัวตั้งแต่ตื่น
อืม อืม
เมื่อคืนเดินทางไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
แมนแล้ว
เป็นจังไดพ่อใหญ่
อบอุ่นเสมอ
อบอุ่นเสมอ
แมน อันไปฮอดนี่กาอัน อันมีอันอัน เอฟ ซี แฟนคลับอ่าเพื่อนเป็นเจ้าหน้าที่อัน
ค่ะ
จัดรถจะล่าอยงหันหลับเพื่อนก็อำนวยความสะดวกให้รถพยผาน
ค่ะ
เออขอบคุณไอ้ไส้เพิ่นหลายๆเด้อเมื่อคืนเด้อ
ค่ะ
ถอยรถออกมาได้แล้วก็มาเบิ่งให้
อืม
<coughs> อืมนั่นล่ะเออเมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะพี่น้องเด้อ
เป็นจังไดพ่อใหญ่คนตีกัน
ด้วยสภาพอากาศบอสภาพอากาศเมื่อคืนนี่
เป็นจังได
อ่าที่บ่อพันขันสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมีฝนตกตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลย
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วท้องฟ้าการเลื่อม อืม ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยม
ลมแห้ง
ลมแห้ง
จนตกใจ เมื่อคืนเห็นเสี่ยนนท์ยืนถ่ายคลิปอยู่เพิ่นย่างไปย่างมากะอดเป็นห่วงเพิ่นบ่ได้คือว่าย่านเพิ่นคิดยากจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม เอาคิดยากแล้วเนาะ
อืมเบิ่งจากสภาพดินฟ้าอันดินฟ้าอากาศเนาะพี่น้องเนาะลมแห้งแห้ง
อืม อืม
บัดที่นี่ช่วง check sound คนก็ยังบ่ทันได้หลายพ่อใหญ่แม่นบ่บ่ทันได้หลายจนว่าเฮานี่เป็นห่วงเด้เบิ่งนางเบิ่งอยู่ก็เป็นห่วงคือ
บ่ อืม อุ้งอิงออกมาเช็คซ่ามีคนอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
อืมอีหลีพี่น้องข่อยยังว่าป้าโถเป็นไปได้จังไดสาวน้อยเพียมันแพง ไปใส่มาใส่ตะเกาอาญะสนะ
อืม แล้วบัดนี้เป็นจังไดคือว่าขนหัวลุก
อืม พี่น้อง เอ้ย
เป็นจังได
พ่อตาหมอล่ำแสดงไปได้จักระยะหนึ่งคนเริ่มทยอย
อืม
พ่อตั้งแต่อุ๋งอิงออกมาเท่านั้นล่ะพี่น้อง
อืม
เต็มเลยแม่
เต็มอะหยะคือเก่า
เต็มบริเวณสนามวัดเลย
อืม
เออ คือว่าจาก
จากที่ว่าคนหน่อยๆจากหลักร้อยเห็นบ่
จากคือว่าขายบัตรได้หลักร้อย กลายเป็นหลักพันแบบได้พริบตาได้พรืดเลย
อืม อืม
อืมนั่นล่ะแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผู้ใดผิดหวังเลยเมื่อคืนนี่อุ๋งอิงเพียงแพง
เป็นจังไดพ่อใหญ่
เสียงมาเต็ม
ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าลูกเต้าบ่ใครสำบายเด้พ่อใหญ่
อืม
เออ แล้วเมื่อคืนนี่ฝนตกอีกพร้อมโอ้ยเป็นจังไดเนาะอุ๋งอิงกลางห่มหมมาเช็คเศร้าย่านนั่งบ่สำบาย
ค่ะ อืม
ย่านเป็นไข้พ่อตะลองเพลงเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยป้าโถพูดน้อยๆจังไดมาเสียงใหญ่เสียง
ศาสตร์ ศาสตร์พลังเสียง พลังเสียงจากมาแตาไสแม่นบ่
เออ
แต่ว่าบัดนี้เป็นจังไดมื้อคืนภาพบรรยากาศเนาะตอนอุ๋งอิงออกมาร้องเพลงพ่อใหญ่
อืม
นี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็มาออกกันอยู่หน้าเวทีเต็มอาหยะคนเหลียวเบิ่งพ่อใหญ่คำผานพ่อใหญ่คำผานอยู่หน้าสุดเลยมื้อคืน
ว่าสิไปถ่ายหลังเวที
อืม
อืม บาดที่นี่ไฟกับเพิ่นกะต่อกันบ่ทันแล้ว
อืม
เออคนเข้าผิดหมองคอยลาบเลย
เป็นจังได
คอยบ่ไปอีกเลยหลังเวที
เป็นจังได
กูแข่งเข้าเมนไปเลยวะ <laughs> เมนก็นี่สะดอกไม่เห็นประตูคักๆกูจังหูจัก
โอ้ อ๋อนึกว่ามันเขาไปหลังเวที
กูนึกว่าเป็นโบสถ์
อ๋อนึกว่ามันบ่
เมน
แม่น
จนขนหัวลุก
ได้ยินเสียงผู้ใดบอกเจ้าว่าเมนได้นั่นพ่อใหญ่วางสิบอก
ฮะ
เสียงผู้ใดบอกเจ้าเสียงเสียนนท์เสียงผู้ใดบอกเจ้า
เสียนนท์
เสียงเสียนนท์ว่าเบิ่งดีๆเด้อพ่อใหญ่
กันกับคณะกรรมการเพิ่น
อันนั้นว่าเมนเด้บ่แม่นโบสถ์เด้
เออกูนึกว่ามันโบสถ์กูนึกว่ามันหมอลำสิอยู่แถวนั้นทั้งสินะเพิ่น
อืม
พระเอกนางเอกนั่งอยู่น้ำมูนั่นว่าสิไปถ่ายคลิป
อืม อืม
ไปนี่เราไปเห็นประตูคือประตูบานน้อยแท้กูว่า
อืม
เอาอุโบสถบัดนี่คือจังประตูน้อยแท้พะนะ
อืม
ค่านี่นึงเด้
อืม
เออกูเปิดออกไป
<laughs>
โอ้ย
เตาเผาเลยเห็นบ่
เตาเผาอาจังสั่นล่ะบัดที่นี่มื้อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะอืมแล้วเป็นจังไดแน่บัดที่นี่ลูกเต้าเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ออกมา check sound
อืม
<coughs> แล้วบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับว่ากันว่ากะต่างล่างไหลเอาเงินเอาข้ามเอาพวงมาได้มาให้ลูกเต้า
ค่ะ ค่ะ
เออส่วนใหญ่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่พ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
เอฟ ซี คือยังเอาหูกันนั่นล่ะเอ่อว่า เอฟ ซี น้องผู้หญิงนี่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนวัยกลางคนไปหาสูงอายุแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนนี่พญาผาน
อืม
ไปได้สถานที่หน้าเวทีก่อนหมู่
อืม
เออเพราะว่าข่อยข่อยไปเบิ่งดูข่อยหูจักเด้หน่อย
หูจักว่า
หูจักว่าเนี่ยอุ๋งอิงสิออกมาต่อจากเพลงนี้เพลงนี้จังซี่นะ
อืมฉากใดฉากใด
เออ
คือว่าได้หนาสุด
ได้นาสุดเลย
ได้ทำเลดีสุด
คนหุ่มมาบักลายบัดนี้
ๆเออ
บึ้มบึ้มมา
เออ
มีคุณแม่ท่านหนึ่ง
อัดเขาอัดเขาซ้ำปลากระป๋องเลยบ่บัดนี้
เออ มีคุณแม่ท่านหนึ่ง
เป็นจังไหนพ่อใหญ่
เล่าน่าสิเป็น เอฟ ซี มังกรนี่ล่ะ
อืม
<coughs> เราบ่หูจักผู้ใด
อืม
เรามาแล้วเรากำเงินแบ่งร้อยจะล้อจะลออยู่เราเสียเงินไปลูกสาวเออ
เสียวไปให้ลูกสาว ค่ะ
บัดที่นี่เราเข้าไปบ่ถึงเราก็ด้วยความที่ว่าเราเฒ่า
อืม
แล้วเราก็เป็นคนผู้ยิ่งล่างน้อยๆ
อืม
เรามาควักแอวกู
อืม
ผ่านผ่านผ่านลูกกูหันหากูบ่เห็นที่แรก
แม่กูมานำบ่ติ
เอออันเราพูดน้อยๆเนาะผ่านลูกผ่านอยู่ใส่เยอะไปเอ้าไปเอาว่าจังไดแม่สะดอกอันขัดท้ายรูปแล้วให้แม่เขาไปน้ำแน่เด้อพะนะ
เออ อ๋อ
เออแม่สิเอาเงินไปให้อุ๋งอิงพะนะ
อันนี้ โอ้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ ฮะ
เฮ็ดจั่งใดเจ้าเฮ็ดจั่งใด
ห้วยไทยกับไทยดูเหรอตัว
เออ
มาคุณแม่มาสนอกก็เลยอันดันมองไว้ทาเล่าจังสิ
อืม อืม
ก็เลยดึงแขนแล้วเขามา
อืม
อืม
เราก็เลยได้เอามาลัยไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่แม่นบ่
เออ ได้จับมืออุ๋งอิงพร้อมเรายิ้มเรายิ้มคือว่าเรามีความสุขแห้งเรายิ้มแบบ
เออ อืม
เรายิ้มเราเราปลื้ม
อืม
อืม
สมใจ เอฟ ซีแฟนคลับรุ่นคุณยายเนาะนี่ล่ะพี่น้องเป็นจั่งใด
อืม แมน เอื้อเฟื้อกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปด้านหน้าเวที
ค่ะ
หลายๆครั้งเนาะอ่าที่ที่กสิประมาณว่าผู้แข็งแรงก็เข้าไปฮอดก่อน
อืม
เออผู้ผู้ที่ด้วยอายุหรือว่าอ่อนแอแน่ก็สิเข้าไปยากจังซี่เนี่ยคือจังสูงอายุคุณแม่คุณพ่อจังซี่แหมสิเข้าไปสิไป
อืม อืม
แย่งชิงสู้รบปรบมือก็วัยรุ่นก็บ่ได้ดอก
อืม อืม
จังซี่ล่ะนั่นล่ะถ้าเห็นเขาเห็นเขาก็อ่าหลีกทางให้เพิ่นจังซี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ อืม นี่ล่ะก็คือความน่ารักของ เอฟ ซี เด้พ่อใหญ่คือจังว่า
อืม
อันแล้วไปลูกจังซี่แหมผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะ
เออ อืม
แล้วไปลูกเสร็จแล้วให้แม่เขาไปนำแหน่จังซี่เนาะ
อืม
สิเอิ้นผู้อื่นก็บ่ฮู้จักเพิ่นบัดนี้
เออ
ฮู้จักแต่ผานแม่นบ่
หูจักตาผาน
ก็เลยเอิ้นผาน ผาน
เออเมื่อคืนนี้ก็ไม่พอ เอฟ ซี แฟนคลับ จากหลายหม่องหลายบอน
แม่นค่ะ
เอ่อขอบคุณไอ้ไส้ที่อ่ามานั่งพูดคุย
เลี้ยงตำปลาพร้อมแม่นบ่เมื่อคืน
เรียกตำป้าพร้อม ไอ้ไส้จากทางไอ้น้องพ่อร้อยเอ็ดอืมเห็นเราไปออกหลายช่องอยู่ในหมู่บ้าน
อืม อืม
อืมอืมนั่นล่ะแล้วก็มีอ่าพี่ๆอ่าทางบ้านน้าหน่อยน้าใหญ่
ค่ะ
อ่าอำเภอสุวรรณภูมิอันนี้ไปพอกันดูแล้ว
ค่ะ
บ้านผือฮื้อบ้านผือฮี่แน่วันเปิดวันปิดฤดูกาลไปพอกันตลอดเออนี่ล่ะหัวใจดวงเดียวกันพี่น้อง
อืม
อุ๋งอิงเพชรมันแพงเมื่อคืนนี่เบิ่งแล้วพญายผานเบิ่งแล้ว
ค่ะ เบิ่งเป็นจั่งใดพ่อใหญ่
ตาหัก
อืม
งาม นี่ล่ะเพิ่นว่าคนงาม
อืม
งามแบบพร้อมสับ
อืม
กูอยากให้คนเห็นไทยเห็นหน้ากูเมื่อคืนนี่
เป็นจั่งใด
ตากูนี่ตีเป้งประกายเลยกูเห็นลูกเต้าแบบป้าตัวอุ๋งอิงอีหล่าคือมาไกลแท้ลูก
อืม อืม
เออ คือแบบโตน้อยๆพลังเสียง
อืม
เออโตทอแม่งมีเสียงคือยังสั่งจังซี่แหม่
อืม
เออ แล้วเสียงพุ่งเสียงคม นี่ขนาดว่าบ่อาจบ่ใครสำบาย
อืม ค่ะ
ถ้าสำบายนะสุดยอด
อืม
อืมนั่นล่ะ
อะไร
แล้วมื้อนี้น้องก็ได้เดินทางเมื่อคืนน้องเดินทางตั้งแต่
ค่ะ
อ่าเดึกๆแล้ว เพื่อสิไปนี่ล่ะพี่น้องอ่างานสิวางใดล่ะ
ไปคุยโปรเจกต์
คุยโปรเจกต์กับเพียหน่อยเนาะ
ค่ะ
อ่าผู้นำอีสานนครศิลป์อ่าแล้วก็เป็นที่แน่ชัดแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมีเกิดเป็นวงหมอลำขึ้นมาอีกหนึ่งวง
ค่ะ
อืม เป็นหมอลำขนาดกลาง
ค่ะ
เออ ขนาดกลางก็คืออ่ารับงานประมาณสักสองแสนมันบ่
ค่ะ
สองแสนสองแสนก็กลัวเนี่ยเห็นบ่
สองแสนสองถึงสองแสนห้าเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้อง
อืม นี่แหละแต่ว่าเป็นหมอลำมันบ่เนี่ย
ค่ะ เป็นหมอลำค่ะ
ลำเพิ่นหรือลำหมูประมาณนี้บ่ลำเพิ่นเนาะ
ลำเพลิน ค่ะ
สาวน้อยต้องลำเพิ่นเสด็จ
ค่ะ
ล้วนๆอ่ะจังสั่นพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไป แต่เพียงเท่านี้
ค่ะ
แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใส่เสียแดงล่ะคือเนาะ
คือหยัง
คือกาขับพริก